แปลกดีนะ โลกชื่นชมแต่คนนี้ด่า หม่อมเจ้าจุลเจิมเตือนสติ หลานปลื้ม พูดต้องคิด อย่านำคนไทยไปเปรียบเป็นสัตว์เลี้ยง หลังจากออกมาเคลื่อนไหวต่อเนื่องสำหรับการคัดค้านแนวคิดของรัฐบาล ในการเลื่อนกำหนดเปิดเทอมการศึกษา รวมถึงคัดค้านการต่ออายุพรก.ฉุกเฉิน ถึงขั้นเรียกร้องให้มีการเปิดทุกสถานที่ เพื่อให้ประชาชนดำเนินชีวิตไปตามปกติ ของหม่อมหลวงณัฐกร เทวกุลหรือหม่อมปลื้ม โดยหยิบยกเรื่องเศรษฐกิจ ปากท้องเป็นสำคัญ จากประเมินตัวผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ที่ลดลง พร้อมใช้คำเปรียบเทียบอย่างรุนแรงว่าคนไม่ใช่สัตว์เลี้ยงของรัฐ ล่าสุด หม่อมเจ้าจุลเจิม ยุคล หรือท่านใหม่ ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ระบุเนื้อหาดังนี้ อย่าเปรียบเทียบพลเมืองคนไทยเป็นสัตว์เลี้ยงของใคร ครม.จะสั่งเลื่อนเปิดเทอมไปหาอะไร ถ้าเลื่อนไปถึง 1 กรกฎาคม แล้วมาให้เรียนออนไลน์และออนทีวี โทษทีใช้ส่วนไหนของสมองคิด ถ้าจะบังคับให้เรียนแบบ remote learning ซึ่งไม่มีวัน work เลิกพยายามพิสูจน์เพื่อโชว์ว่าทำได้ทั้งที่ไม่จำเป็น ทำไมต้องเลื่อนตั้งแต่แรก ถ้าเลื่อนไปแล้วอย่างนี้ไปถึง 1 กรกฎาคม ทั้งที่ไม่จำเป็นเพราะโรคหยุดระบาดแล้ว พอถึงวันนั้นเด็กทุกคนต้องเหยียบโรงเรียนได้ ไม่ใช่มาบังคับให้เรียนจากที่บ้าน ซึ่งแย่สำหรับทั้งตัวเด็กเอง ผู้ปกครองและครู นายกรบกวนเลิกบ้ากับความหวาดกลัวเกินกว่าเหตุ โรคไม่ได้ระบาดในหมู่เด็กหรือสถานศึกษาเลยตั้งแต่แรก มาลงโทษเขาทำไม สถานการณ์มันเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว ชีวิตต้องกลับมาเดินหน้าตามปกติ ไม่ใช่มานั่งหดหัวอยู่บ้านกันต่อ แล้วไม่ยอมให้เด็กไปโรงเรียน ตัวเลขที่สบค.แถลงทุกวันดูบ้างไหม หรือแค่ให้โฆษกแถลงไปวันๆ อย่าอ้างว่าหมอจากสธ.มากดดันนะครับ ตอนนี้มันจบแล้ว เปิดเศรษฐกิจ เปิดโรงเรียน คืนสภาพชีวิตให้เราทุกคน จะมานั่งอยู่ในบ้านต่ออีก2 เดือนใช้ส่วนไหนของสมองคิด คนไม่ใช่สัตว์เลี้ยงของรัฐ สิทธิในการประกอบอาชีพและการเข้าถึงการศึกษานั้น มีเลิกนโยบายนี้เกินเลยสักที โดยหม่อมหลวงณัฐกร เทวกุล หลานปลื้มอย่าเอาแต่พูดถึงสิทธิเสรีภาพหรือความเป็นอิสระเสรีใดๆก็ตาม มันน่าจะเป็นความเห็นแก่ตัว โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของคนส่วนรวมทั้งประเทศ ปลื้มคงจะไม่ได้เข้าใจในบริบทของสังคมอย่างแท้จริง ไม่ได้เข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นในเวลานี้อย่างถ่องแท้ ปลื้มไม่ได้มีการคิด วิเคราะห์ แยกแยะ คิดเพียงแต่ว่าตัวเองมีสิทธิเสรีภาพ นึกจะพูดอะไรก็ได้ ไม่สนใจว่าเวลานี้คนไทยส่วนใหญ่จะเป็นเช่นไร เจ็บป่วย ล้มตายกันมากมายขนาดไหน นี่คือความล้มเหลวของปลื้มและของคนรุ่นใหม่ ที่นำมาอ้างกันจนไม่รู้กาลเทศะ ตอนนี้มีผู้นำในหลายๆประเทศเขาชื่นชมรัฐบาลไทย เรื่องการป้องกันโรคไวรัสโควิด-19 มีแต่คนในประเทศไทยเราบางคน เช่นปลื้ม ตำหนิ และด่าผู้นำรัฐบาลไทยเรา มันแปลกดีนะ หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลกล่าว ผมไม่กลัวปลื้มจะติดเชื้อไวรัสโควิด-19 หรอกนะ แต่กลัวปลื้มจะเอาเชื้อไปเผยแพร่ให้คนอื่นนะ